สวัสดีครับ วิถีบ้านเฮาครับเช้านี้สิพามาเบิ่งแปลงผักครับ สวนเกษตรปลอดสาร โรงเรียนบ้านประโยคประชาสงเคราะห์ครับ เราได้เฮ็ดโครงการพาเด็กน้อยปลูกครับ เพื่ออาหารกลางวัน แล้วก็เพื่อถ้ามีเหลือก็เพื่อจำหน่ายเพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ ประสบการณ์ให้เด็กน้อยนะครับ ในเรื่องการเหตุการณ์เกษตร เพราะว่าสิ่งที่เขาหนีบ่ได้นะครับ ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนในชุมชนครับก็สิได้อยู่บ้านนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องส่งเสริมเรื่องอาชีพให้เขาครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ แปลงผักลองปลูกเสือทองครับ สีทอฝั่งนี้ครับ กำลังงามครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นแปลงผักรวมนะครับ มีทั้งกวางตุ้งผักกาดขาว ผักชีลาวครับนี่นี่ครับครับนี่ครับแปลงผักกาดขาวครับผักกาดขาว อันนี้ก็เป็นแปลงกวางตุ้งครับผักบุ้งก็มีผักบุ้งครับนี่ครับผักกาดตุ้งครับกำลังงาม อันนี้ก็จะเป็นน้ำเต้าครับ ฟักน้ำเต้าครับกำลังเลื่อยเขาเจ็ดมันกระโดมหมดแล้วครับมันเทิงปูนตอนนี้ก็เป็นผักชีครับชีจีนครับชีจีนงามแห้งครับงามมากฝั่งนี้ครับคะน้ากำลังสวยครับโอ้ยอดครับนี่คะน้าสวยแล้วนะครับนี่เป็นแปลงผักรวมเขาครับนี่ครับกำลังแยกปลูกกับฝั่งถนนครับที่เป็นคะน้ากวางตุ้งครับผักกาดขาวมีสองโรงเรือนครับนี่โรงเรือนหนึ่งครับ จากนั้นก็ฝากติดตามครับตั้งช่อง YouTube วิถีบ้านเฮาครับ พาเบิ่งครับการเกษตรในโรงเรียนครับ ก็ฝึกประสบการณ์ให้เล็กหน่อยครับ เพื่อที่จะให้เขา เอาไปต่อยอดในอนาคตนะครับ ถ้าเขาจบออกไป